สวัสดีครับ ช่องช.ช้างมิวสิค official ช้างสามเกตครับ มื้อนี้อีกเช่นเคยครับ พาพี่น้องมาเบิ่งอัปเดต ถ้าหยุดงานเนี่ยเป็นไปบ่ได้เลย ต้องมีการรื้อครับ ต้องมีการรื้อพี่น้อง พุ้นล่ะ บู๊ย สองคนนี่ขึ้นไปนี่ เงียบซื่อคิงนิ่งเลย ชบาแก้วอะ เอาตู้ขึ้นเรียบร้อยแล้วเนาะ เสร็จเรียบร้อย รอเทสเนาะ
ครับ
ดังพออึบๆ นี่แหละ ลองเบิ่งอยู่ตู้เดียวอะ ลองเบิ่ง 20 ดอกนี่เป็นยังไง โอ้โห ข้างหลังว่าติดเลย หัวหน้า หัวหน้า หูจุงบงยิงเป้งเลย นี่ครับ หน้าทิ่มนี่ใส่แล้ว หน้าทิ่มใส่ตัวเดิม เพราะว่าเฮ็ดไว้รอแต่โดนแล้ว ก๊อปเกตทิปไปไหน ก๊อปเกตทิปอะ เฮ้ย ใส่ของนั่งอีกเด้ ใส่ขี้อีกเด้ ครับ ตอนเอาขึ้นบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง พุ่นบักกิโลเอาไว้ถ้ายิงข้าง ยังบ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดตู้ใส่ทั้งข้าง สิเฮ็ดตู้ใส่ทั้งข้างอยู่ครับ พอได้มีเสียง แต่ว่าเอาบักกิโลใส่ซะก่อน พอได้ยินเสียงยามจอดเล่น ก็พอได้ฟังอยู่เด้ล่ะ เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดแนวกันสายไฟติ
มันดังแฮงโพดครับ
เอ้า คือบ่เฮ็ดไว้
ไหนครับ
แบ่งครึ่งยังนั่น
แบ่งมาตรงกลางครับ ปิดไปแล้วครับ
บ่ อันนั้นไหม อันนี้ไหม
นี่ครับ
เออ มันครึ่งบ่น่ะ เอาอีกแล้ว วิศวกะอีกด้วยนั่นน่ะ เบิ่งครึ่งได้ไหมใส่อะ โอ้ เผื่อบ่ได้อีหลีพี่น้อง เบิ่งแต่บ่ได้รับโทรศัพท์ บ่ได้เฮ็ดหยังเลย นี่ครับ ตู้หน้าทิ่ม ข้างล่างก็ต้องเจาะแบบนี้ครับ นี่คือของแท้ ออริจินอล ต้องเป็นแบบนี้ครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง ตัวนี้เป็น 24 นิ้ว ไว้ 9 นิ้วครับ ตัวใหม่ล่าสุด ใส่แค่ 16 ดอกครับ เพราะว่าอันตัวนี้มันเป็น 24 นิ้ว ไว้ 7.2 มาแต่โดนแล้ว แต่ยังต้องเฮ็ดตู้ใหม่ เพราะว่าดอกลำโพงตัวใหม่เนี่ยใส่ตู้นี้บ่ได้ ก็เลยกำลังเฮ็ดตู้อยู่ เฮ็ดตู้เสร็จยามใดก็ค่อยสิเอามาใส่ แต่ว่าใส่ตัวนี้ไปซะก่อน พอได้ม่วนนำหมู่ บ่แม่นหยังดอก อยากลองเบิ่งดอกใหญ่ๆ มันดังว่างเด้ทีนี้ ลูกพี่อ๋อ
ครับ
พุ้นล่ะ อยู่ในฝุ่น ในหลืบพุ้นล่ะ ต่อสายลำโพง งะงะงะ เอ้า บ่เห็นคนเลยบัดนี้ คือบ่เปิดพัดลม บ่ฮ้อนติ
บ่ฮ้อนครับ
บ่ฮ้อนติ เอาอยู่ได้อยู่ซั่นพี่น้อง คลิปให้พี่น้องได้เบิ่งมื้อละคลิป มื้อละหยังไปก็พอได้บ่เหงา นี่ครับ ตู้เก่าก็เอาลงเรียบร้อยแล้ว นี่ ตู้เซตเก่าเป็น21 นิ้ว ไว้ 6 นิ้ว ช้างออดิโอครับนี่ นี่เอาลงเรียบร้อย แล้วก็พอมีเสียงอยู่ได้ละ อันนี้ก็ได้ พอตึบๆหน่อยนึงอยู่ นี่ก็เอาลงแล้วเรียบร้อย ก็คือค่ะ เพราะว่าได้อันใหม่มาใส่แล้วก็ต้องเอาอันเก่าลง ยังเสียงแหลมทั้งหลังนี้ได้ ช่วงชุดกลางเนี่ยสิได้วิเคราะห์ใหม่อยู่ จะเบียดทั้งหลังก็เอาซ้ำนี่ไปก่อน ถ้าทั้งหน้าผ่านแล้วก็อยู่ดีมีแฮง เอาไว้เฮ็ดปีหน้าครับ เฮ็ดปีนี้เบิดแล้ว ปีหน้าบ่มีแนวเฮ็ดพี่น้อง วันนี้อาจจะเป็น 24 นิ้ว ไว้เก้าทั้งหมดลำเต็มลำเลย เบิ่งก่อน มีตังค์ก่อนครับ โอ้ มันใช้เงินหลายอยู่ บ่ไหวดอก ต้องรอไปจักหน่อยกัน คันนี้ก็สิได้แก้ไขอีกนิดหน่อย นิดหน่อย ลูกพี่ออกมาอีก แก้เสียงแหลมคือกัน คนอื่นเขาซีเรียสเรื่องอันอื่น พวกผมซีเรียสเรื่องเสียงแหลมครับพี่น้อง คนมักเสียงแหลมเนาะ เบียดแฮงหลายก็ผ่อนไว้ดอก เสียงแหลมใสๆชัดๆเนี่ย โอ้ เฮ็ดยาก นี่ครับ รีวิวก้านกล้วยให้เบิ่ง โอ้ เหลี่ยมม่องๆแท้แล้ว ลูกพี่ออนี่ก็ได้ โอ้ ท่านทำความสะอาดอยู่ อ้าว ฟิลเตอร์รั่วแล้วบ่นะ ลูกพี่ออเฮ็ดได้น้อยเนาะ ฟิลเตอร์รั่วนี่ นี่ ก้านกล้วยนี่ก็สิวิเคราะห์ห้องนี้ใหม่ ว่าซั่น ลูกพี่ออว่า สิหยับห้องให้มันไปเข้าไปใน เข้าไปใน เพื่อไว้เฮ็ด แล้วก็อีได้เฮ็ดหม่องไลฟ์สดครับ เฮ็ดไลฟ์สด สลับกันไลฟ์สด เอาคันนั้นเนี่ย คันนี้เนี่ย สลับกัน คนละมื้อ ไลฟ์พร้อมกันบ่ได้ดอกครับ ต้องไลฟ์คนละเทื่อ ทีนี้ก็พอหยับเข้าไปแล้วก็คือเผื่อไว้ครับพี่น้อง เผื่อไว้อนาคต ก็สิได้เฮ็ดแร็กสองแร็กคือกัน ใส่นี่ก็สิได้เอาพาวเวอร์ตัวใหม่มาขึ้น เพราะว่าตัวคันก้านกล้วยนี่มันเป็น 21 นิ้ว ไว้ 7.2 ทั้งลำแล้ว บ่แม่นทั้งลำดอก ไว้ 7.2 16 ดอก แล้วก็ 24 นิ้ว ไว้ 7.2 คือกัน ทั้งหน้าคือกัน นี่ มีแล้ว เป็น 24 นิ้วครับ ชี้แจงแถลงไขครับ ทั้งหลังก็เป็น 21 นิ้ว ไว้ 7.2 ไว้ 7.2 แถวหนึ่ง เฮ้ย แม่นบ่วะ บ่แม่นวะ อันนี้บ่แม่นไว้ 7 อันนี้เป็นไว้ 6 พี่น้อง ไว้ 6 คือกัน เนาะลูกพี่ ตัวนี้เป็นไว้ 6 กันเด้เนาะ ใส่เองก็ลืมเองพี่น้อง ไม่อย่างดอกมันหลง แต่ก่อนมันก็เป็นวอย7นิ้วแหละหากว่าอันออก แต่ก่อนมันเป็นวอย7นิ้ว12ดอกนะครับบัดนี้ก็เลย มาเฮ็ด20ดอกก็เลยเอาวอย7ออกไปได้อะ คิดออกแล้ว ก็เลยเอาวอย7ออกก็เลยเอาวอย6ใส่ แล้วทั้งหน้านี่เป็นวอย5นิ้วนี่เพราะว่าตู้มันน้อยใส่วอย6บ่ได้ ตัวนี้วอย6กับวอย5ตัวนั้นเป็นวอย7.2 24นิ้ววอย7.2กะอันนั้นก็24นิ้ว24นิ้ววอย7.2 2ใบ4ดอก แล้วก็21นิ้ว107.2เนี่ย16ดอกนี่คันนี้สำหรับคันนี้ ก็คือ ไปงานซะก่อนบัดนี้ก็ ถ้าอีเปลี่ยน power ก็เอา power ตัวใหม่มาใส่ก็คือตึมต่ำเลยประเทศนี้ รอจักหน่อยรอเทสใส่คันนั้นเบิ่งจักหน่อยเพราะว่าคันนั้นเป็นหนูร้องยาครับพี่น้อง ร้องอย่างเดียวเทสอย่างเดียว ยี่ได้ วิเคราะห์วิจัยเรื่องเสียงแหลมให้ลูกพี่ออกไหม มันก็ดังอยู่ดอกแต่ว่าหากบ่ถือใจเจ้าของ ก็เลยที่ต้องเฮ็ดใหม่นี่ครับโอ้เสียดายเสียดายนี่เดี๋ยวเจอกันอีกจักหน่อยนี่แหละ เดี๋ยวปั้นคันนี้ขึ้นเพราะว่าอะไรซื้อไว้เบิดแล้ว ว่าสิเป็นรถอีหยังเดี๋ยวมาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน เหตุผลที่ว่าขายรถจีก้าอีกคันนึงไปย้อนหยังย้อนว่าสิปั้นคันนี้ครับ สิปั้นคันนี้ขึ้นเหลือตัวตะก็ สิตนก็เลย สิปั้น ขึ้นใส่ นี่ครับการกล้วยนี่ก็แล่นว่าเสาหอยได้หยุดนี่แหละ หยุดอยู่2 มื้อไปก็ได้เรียน สู้มืออีกคือเก่า นี่ครับ พี่น้องได้เบิ่งกัน ให้ นี่ต้นอ้อกอแก้วกัน จอดงานกับบ่ค่อยหลายครับต้นอ้อกอแก้วเพราะว่า เพิ่นเนี่ย ขึ้นมาใหม่ แต่ก่อนก็เรียนจนยางเหียนจนว่านั่นคือกันสู้มือเนี่ยแต่ก่อนเป็นก้านกล้วยนะโอ้เรียนสู้มือพี่น้อง สู้มืออีหลี <coughs> รถ 7-8 ปี7 ปี8 ปีนี่เรียนได้เกือบ400,000 โลแล้วนะ เรียนหาเงินคักอีหลี จากคันนี้มาได้คันนี้ มาเป็นคันนี้ พอคันนี้สนก็มาเป็นคันนี้ เป็นคันนี้แล้วเราก็ไปเป็นคันนั้นเห็นว่าก็ออกลูกออกหลาน ไปเรื่อยๆใส่ดีที่สุดคือคันนี้โอ้ใส่ดีคัก เนี่ย แมงเหลืองๆเนี่ย มีคนว่าอยู่เด้ครับ มีคนว่าอยู่ซื้อมาหยังรถโฟล์คลิฟต์ซั่น เพิ่นว่าซื้อมาหยัง มึงบอกเพิ่นว่าเพิ่นซื้อมาหยัง เฮาซื้อมาหยัง
ซื้อไว้ยกตู้ครับ
<laughs> เฮ้ย เฮาวิจัยดูโพดเนาะ
แม่นครับ
เฮาวิจัยดูโพดแล้ว เฮาเลยก็ต้องได้ซื้อรถโฟล์คลิฟต์มาเนาะ
แม่นครับ
เออ นี่ล่ะความหมายครับพี่น้อง บ่มีหยัง มีแค่นี้ แม่นบ่
แม่น
จุดประสงค์หลักมีแค่นี้
แม่นครับ กับขับเฮียบบ่เป็น เลยว่าซื้อเฮียบ เลยซื้อโฟล์คลิฟต์
เด้
แม่นครับ
แล้ววันนี้อัน คันยามมัน คันแม่นแต่ตี้น่ะ วิจัยหลายบ่ได้ เพราะว่าจ้างเขามาชั่วโมงละ 1,500 ส่วนวิจัยแล้วเนี่ยเบิดมื้อ เบิดตั้งว่าหลายบาท เห็นบ่
แม่นครับ
เลยบ่ได้เอา ซื้อมาเลยดีกว่า มาจอดไว้แต่ใช้เลยดีกว่า อยากใช้ยามใดก็ใช้ เวลาดอกลำโพงขาด เวลาดอกลำโพงมีปัญหาก็ขึ้นเฮ็ดสบาย เคาะเบิ่งดูมันเป็นได ใส่ยัง โอ้ ยังบ่ทันใส่อยู่บัดนี้ มันกดปงๆ อยู่พี่น้อง ทางเทิง วิจัยทางเทิงอยู่ เอา คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคือเก่าครับ ก๊อปนี่บ่แม่นเกรดทิพย์แล้วครับ ก๊อปอะ เป็นก๊อปคาดการณ์ครับ โอเค รู้เรื่อง